Out.
อ่า ก็กลับมาเจอกันในด่านวางระเบิดนะ ด่านเมื่อกี้บอกเลยว่าเรากากมากอ่ะ ได้หนึ่งตายเจ็ดอ่ะ โคตรอายเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูด่านนี้กันนะว่าจะยิงได้ไหม
Fire in the hole! Fire in the hole!
เดี๋ยวลองบุกดูนะ เอาระเบิดไปก่อน
Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole!
เอ่อ มันมีระเบิดกดอ่ะ ไม่กล้าเข้าไปนะ น่าจะตายอ่ะ เอ้ย เพื่อนเราบุกแล้วนะ เราดูแล้วกัน เออ ได้แล้วนะหนึ่งคิวนะ
Double kill.
สองคิวไหม คิวที่สามจะได้ไหม มันเหลือหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวจะดูว่าจะได้คิวกับเราไหม อ้าว วางเลยนะ
Bomb has been planted.
เออ มา โอ้โห
A few moments later.
Okay, let's go.
<laughs> ยังไม่น่าไปวางเลยเรา อาจจะชนะก็ได้นะ ชิบหายมากอะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ มีโอกาสแก้ตัวอีกเยอะมากอะ
Fire in the hole!
อ้าว ทำไมอ่ะ โอ้ยเรียบร้อยนะ ตายไปหนึ่งนะ เฮ้ย อยู่ไหน อ้าว
A few moments later.
Okay, let's go.
เดี๋ยวมาเริ่มใหม่นะ เดี๋ยวจบ อ่า รอบเนี้ย เดี๋ยวลองไปเล่นสไนกันบ้างนะ เรามีสไนตัวแรงอยู่ด้วย อันนี้บุกมาแล้วตายนะ <laughs> อย่าเพิ่งดันดีกว่านะเลือดเราเหลือน้อยมากอ่ะ เหลือน้อยมากอ่ะ คิวได้จากเขาไหมเนี่ย โห อ้าว อ่าก็มาเจอกันในด่าน sniper นะทุกคน เดี๋ยว อ่าจะบุกฐานเลยแล้วกัน <laughs> จะไปเกมนะ เชื่อมันเห็นแล้วอ่ะ เออ ปืนอะไรวะเนี่ย สวย อ้าว โหยกะจะเกรียนให้มันอ่ะแต่ว่าโดนเกรียนกลับนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้โห อ้าว โหยอย่างนี้ตายตายไม่ได้ยิงเลยนะ <laughs> ต้องลอยหลังนะ
Double kill.
เออสองคิวแล้วนะ <laughs> ถือว่าเอาคืนเมื่อกี้แล้วกัน ปืนอะไรเนี่ย ไม่เอาเราจะเอาปืนนี้นะ เป็นอ่าเทคเกอร์ไลท์ไหม อ้าว ฝั่งมันมีแต่คนแม่นๆน่ะ ฝั่งเราก็จะเป็นหนึ่งดอกนะที่แบกตอนนี้นะ อ้าว อ้าว <laughs> เป็นไง เป็นไง อ้าว อย่างเก่งอ่ะ แล้วกลับมาดูที่เรานะ โคตรกากอ่ะ กากมาก โหยอย่างแม่นอ่ะ แม่นมาก อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
Chain stopper.
เอ อ <laughs> ฟุกปะวะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร แอบตรงนี้นะ เพื่ออะไร โห อ้าว ไหนวะ ทำไมเรากากแบบนี้อ่ะ ยิงไม่ได้เลย โอ้ อะไรเนี่ย เออ ได้มา
Double kill.
สองคิวแล้วนะ อ้าว <laughs> เชี่ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ชิบหายไม่ไหวนะเยอะมาก ได้ด้วยนะตัวหนึ่งแล้วก็ตายด้วยอ่ะ <laughs> ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตายอีกแล้วนะ อ้าว เพื่อนยิงมั่วเฉยอะ ก็ไม่รู้ตัว
Double kill.
เออ <laughs> ยิงมั่วอีกแล้วนะ ได้
Headshot. Chain killer.
โหยได้สี่คิวเลยนะรอบเนี้ย โหยอย่างดูเดือดมากนะตอนเนี้ย ปืนอะไรวะเนี่ย
Chain killer.
อ้าว อ้าว อะไรอะไม่โดนเลยอ่ะ โหยดูเดือดมากนะ เชี่ยไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะมันเยอะมากอ่ะ เชียเยอะมากเยอะมาก อ้าว อ้าว โดนแล้วไม่ตายอ่ะ
Red team win.
โหยแพ้ไปอีกแล้วนะ อันเนี้ยเขาบอกว่า อะไรนะ ช่วงเนี้ยเซระบาดเว้ย เล่นมีดลำบาก แล้วก็ถามว่าคืออะไรวะเซเนี่ย แล้วไม่งงใหญ่เลยเจไดคืออะไรวะ อะไรคือหลอดไฟงานวัด <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นด่านมีดนะ อ่าคืออะไรไม่รู้อ่ะ ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าช่างเถอะ <laughs> หัวเราะหน่อยนะ อ่า มีคนเพิ่มเป็นเพื่อนนะ กดเลยนะ
A few moments later.
อ่า ก็ได้เล่นแล้วนะทุกคนล่าสุด ก็จะเป็นด่านมีดเป็นห้องเมื่อกี้เลยนะ อ่า ดูทีท่าแล้วน่าจะกากเหมือนเดิมนะหมายถึงเราอะนะ น่าจะแบบโดนฟันยับอะน่าจะไม่ได้คิวเลยอะ <laughs> เอ้ยเอ้ย อยู่ไหน ชิบหาย มีดอะไรวะเนี่ย ชิบ เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหว ตายละ
Bomb has been planted.
อะเฮือ
Mission fail. Okay, let's go.
ล่าสุดก็ตายเลยนะ อันนี้ถือว่ามาโชว์ตายอ่ะ โชว์กากนะ <laughs> เออ ลอยหลังเป็นไง เป็นไง อุ๊ย เออ เอ
Chain Slugger.
อ <laughs> สองคิวแล้วนะ มาอีก มาอีก มาดิ มาดิ มา มาดิ
Bomb has been planted.
วางไหนวะ วางจุดไหนวะ อันนี้ A หรือ B เนี่ย น่าจะเป็น B นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ อ้าว หอยโดนก่อนแท้ๆอ่ะ หัวเราะเหรอ
Mission fail.
หัวเราะอ่ะอ่ะหัวเราะ <laughs> เอ อแม่งแรงจังวะ
Okay, let's go.
แรงชิบหาย แรงมาก รอบนี้น่าจะแบบไม่ได้กินแล้วอะมั้งนะ เพราะว่ามันรู้แล้วไงว่าเราแบบ อ่า ไปทางแนวไหนอะ ไหนเอ่ย เชี่ย มันเห็นแล้วนะ อ้าว
Helmet protection.
<laughs> โห หัวเราะกันมันเลยนะ
Mission fail. Okay, let's go.
อยู่ไหน อยู่ไหน อ้าว เหลือคนเดียวอีกแล้ว มาดิ เอ้ย
Bomb has been planted.
เออ มา เชียร์แล้ว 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 อ้าว มีดอย่างแรงอะ แรงมาก ไม่ได้กินกับเขาเลยนะ
Mission fail. All right, let's move out.
อ่า มีเพื่อนมาช่วยแล้วนะคนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพลิกชนะได้ไหม อะไรเนี่ย กูเติมแป๊บ <laughs> นี่ถึงขั้นต้องเติมสู้เลยเนี่ย อ่า หัวเราะกันจัง เครียดนะเนี่ย คิวไม่ได้เลยอะ แม่งมาทางไหนวะ อ่า นี่ไง นี่ไง น่าจะไปบีกันอะ คิดว่านะ มีไหม ไม่มีนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
Bomb has been planted.
อ้าว เหลือคนเดียวอีกแล้ว
Helmet protection.
เออ อะไรทำอะไรอะ หลอกล่อนะ หลอกล่อนะ อ้าว โหอย่างนี้จะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย
Mission fail.
โหแม่งแล้วฟันอย่างไกลอ่ะ ไกลมาก
Okay, let's go.
จะไปสู้ได้ไงวะ มีดยังโหดอ่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ย มีดที่เราถือเนี่ยแฟงเบดนี่โหดที่สุดแล้วนะ ดูปัจจุบันแม่งแบบมีแต่มีดอื่นที่แบบดีกว่านี้เยอะเลยอะ แต่ตอนนี้เราเล่นมีดนี้กันก่อนนะ ถึงตะคิวไม่มาอีกแล้ว มึงอีกแล้ว เออ <laughs> เอ้า โดนด้วยเหรอ ตายไปเลยมึงอะมึงหลายรอบแล้วมึงอะโคตรดีอะแม่งได้ฟันในตัวเก่งได้อะอ้าว มาอีกอะเนี่ย ชิบหาย อ้าว
Helmet protection. Mission fail. Okay, let's go.
เห็นนะไปไหนเมื่อกี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ เจ็บ มาก
Bomb has been planted.
อ้าว <laughs> อะไรนะ คาตานะ อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันนะ
Red team win.
แพ้ไปอีกแล้วนะเนี่ย ไม่ได้สักวินเลยอ่ะ อ่า ก็เดี๋ยวน่าจะประมาณนี้แหละวันนี้เนาะ เราทำคลิปแบบ อ่า น่าจะราวๆสิบนาทีได้มั้ง น่าจะประมาณนี้นะ มีอะไรติชมก็คือคอมเมนต์ได้เลยนะ อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ฝากติดตามด้วยนะ